ขอไปดูบอสแมป ขอไปดูไอตัว อ้าว ลิงไม่โผล่หรอ โอ้นี่ไงเตอร์ปารี่ เฮ้ยเตอร์ปารี่ยังอยู่ โอ้เตอร์ปารี่ตีเราเข้าทีละหนึ่งเองเหรอ โอ้เลือดมันมีเท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน200,000 <laughs> ตีวันนี้มันจะตุยไหมเนี่ย โอ้เลือดมา200,000ไม่ใช่ก็ตีแล้ว โอ้บอสแมปอ๋อถ้าเป็นบอสแมปมันจะโชว์เลือดเนาะ โอ้ทั้งวันอะบอกเลย นวดไป โอ้บอสตีเราเข้าหนึ่งทีละหนึ่ง เราเวลนำเราเวลเยอะกว่าบอสไง เวล50แล้วบอสมันเวล33เองอะ โอ้ แต่ตกใจเลือดมันเนี่ยดิอันนี้แค่เตอร์ปารี่นะ แค่เตอร์ปารี่ เลือด200,000อะเออ20,000อะ แล้วถ้าเป็น อะไรนี่อีกอะ บอสโจรไฟอีกอะ เนี่ยบอส นี่บอสโจรไฟห้าเวล55เอาบอสลิงไปไหนแล้วมันไม่โผล่แล้ว ถ้ามันไม่โผล่แสดงว่ามันตุยแล้วเหรอ นวดไป ตีทีละหนึ่ง นวดไปนวดไป <laughs> ไม่มีใครมาล่าเลยอะ แนวนี้มันไม่ค่อยมีคนมั้ง ได้อยู่นะ ได้อยู่เนี่ยเห็นปะเลือดลดไปบ้างเรา ได้ damage จากนก นกช่วยจิก ได้อยู่เท่ากับ ได้แหละ สายล่าบอสน่าจะเป็นนินจาหรือเปล่าอะ นินจานะ ซอยบอสกิ๊ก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 เนี่ย ติดคลิติด บลาบลาบลาติดไล่ลามติดโน่นนั่นนี่นี่เงี้ย มันไม่เหมือนมันไม่ทับกันนะเวอร์ชันมือถือเนี่ยเหมือนจะแบบอัพอะไรมันก็จะออกอันนั้นหมดนะ ต้องลองปั้นนินจามาละ สายล่าบอส เดี๋ยวเซิร์ฟไทยเข้าน่าจะต้องปั้นทัวร์อาชีพอะเดี๋ยวจะปั้นดาบหมอนินจาเอ้ยนินจาไม่มา กระบี่ ดาบกระบี่หมอทวนสี่อาชีพจัดไป แต่ไม่รู้ PVP กระบี่เนาะนี่ธนูก็ได้นะมันยิงไกลอะ ธนูก็อยู่ไกลๆแล้วก็ยิง skill ไปไง skill มันติดคลีด้วยไง ปั้นไปเลย5อาชีพจบ ตั้งตีเองเลย ช่วยกันตี รุมกันโบบะโบบะน่าจะสนุก ปั้นทั้ง5อาชีพเลยจะได้ทำไกด์ไปด้วย โอ้อีกนานเดี๋ยวรอแป๊บนะ โทรศัพท์แป๊บ เตอปารี่นายอึดเกินไปแล้วนะ โอเค20,000เราตีเข้าทีละ นกเนาะเราตีเข้าประมาณ400 500ใช่ไหมนกอีก200เป็นหลอกกัน700 700-800ใกล้ละใกล้ละ จะ drop อะไรมั่งเนี่ย อยู่ตรงไหนนะบอสอะ อ๋ออยู่ตรงนี้ ลูกโจร8,000เนี่ยพอเราอยู่ข้างนอกมันถึงจะเป็นดนตรีของ เกม yulgang จะคิดแล้ว พันกว่า โบ๊ะบะเพียง แตกโอ้โหของดอกโคตรเยอะอะ เก็บลูกเก็บให้หมด มีประดับไหมเนี่ย อย่างน้อยก็ได้หินนะ โอ้โหของยังเยอะอะ กล่อง กล่องมีโอ้ยกล่องอันนี้มันกล่องสมบัติหินปะเนี่ย เปิดแล้วได้หินปะเนี่ย ได้หินอะไรมาอุ้ยอันนี้หินอะไรอะ หินหลบ หินป้องกันได้บ้างปะเนี่ย อะไรเงี้ยปะหินป้องกันอะ ใช่ไหมกันหกปะเนี่ย ส่องแบบ เออหินกันหกเฮ้ยได้หินกันหกด้วย กันหกกันสาม เก็บหมดแล้วเหรอ ได้อะไรบ้างเนี่ย โอเค โอเคเดี๋ยวเปิดกล่อง10กล่อง20กล่องได้แหละ โบ๊ะบะโอ้ย ได้ ดาบท็อปหนึ่ง สุดยอด โอเคเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวต่อไปดิจะไหวไหม บอสอีตัวนี้ตุยแล้ว เดี๋ยวนะ มันมีสองอย่างเหรอ อ๋อมันต้อง โอเคเดี๋ยวลองไป55นี่ดูดิ บอส ไปบอสสามมารู้เรื่องอีแค่เนี้ย โอเคว้าไปดู ไม่ไหวแน่ดูทรงโบะ ขีดไหมเรา ตบแล้วเท่าไหร่ยังหลบอยู่ เท่าไหร่อ่ะโอ้โห500ขีดเลย500 จุกมาก ดอกละ500แต่ นางหลบหลีกอยู่เมื่อกี้ ดอกละ500ตบทีเดียวสองทีแตกเลย ถึงว่าไม่มีใครไป ย่างกรายเลย เราจะตีไหวก็แค่เตอร์ปารีเนาะ เนี่ยมันไม่มีเวลาบอกอะ ว่ามันเกิดตอนไหนอะ แต่บอสที่น่าล่าก็อย่างเงี้ย สร้อยนี่ก็ได้นะ บอส55ขึ้นไปมันก็น่าล่าแล้ว ตอนนี้เราตีเตอร์ปารีได้